คุยกับทิศคนหนึ่งนะ ก็บอกภาวนา เขามีความสุข นี่ก็สนุก บอกเออหลวงพ่อก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ เราภาวนา พอใจเรามีสมาธิ ความสุขมันผุดขึ้นมาเอง ที่เราไม่ได้ทำอะไรอยู่ๆความสุขมันก็ผุดขึ้นมา ใครเคยเป็นไหม ยกมือสิมีไหม เออ นั่นแหละลิ้มรสชาติเบื้องต้นละ ภาวนาไปพอใจเรามีความสงบนะ เราไม่ได้เจตนาที่จะมีความสุข ความสุขมันผุดขึ้นมาเอง นี่ความสุขกับสนุกมันไม่เหมือนกัน ถ้าทำสมาธิแล้วมีความสุข แต่พอ มีสมาธิมากพอมาเจริญปัญญา ได้เรียนรู้ กายรู้ใจตัวเอง มันสนุกนะ หลวงปู่มั่นท่านแต่งกลอนไว้หนึ่ง พิจารณาร่างกาย เหมือนไปเที่ยวในถ้ำ ร่างกายมันเหมือนถ้ำนะเป็นโพรง เที่ยวสนุก ดังนั้นท่านพิจารณากายนะว่าสนุก หลวงพ่อไม่ได้เดินทางพิจารณากาย เดินมาทาง ดูจิตพิจารณาจิต ก็สนุก ของที่ไม่เคยรู้ได้รู้ ของที่ไม่เคยเห็นได้เห็น ของที่ไม่เคยเข้าใจได้เข้าใจ มันสนุกอ่ะแต่ละวันแต่ละวันนะเหมือนเราได้บทเรียนแปลกใหม่ที่เราไม่เคยรู้เคยเห็น พอภาวนาเป็นนะ ไม่อยากยุ่งกับคนอื่น พอเราอยู่คนเดียวเราก็มีความสุข ไม่ต้อง ดิ้นรน แสวงหาอะไรมากมาย ไม่ต้องไป ดูหนังฟังเพลง นะ ไม่แต่ไปดูกายกรรมดูโน่นดูนี่ ดูกีฬา หลวงพ่อไม่เอาเวลาไปงั้นนะ เอาเวลามาดูจิตดูใจตัวเองมันสนุกมาก แต่ละวันแต่ละวัน เราเห็นลีลาอาการของกิเลส ที่มันผลัดกันมาหลอกเราต่างๆนานา เรารู้ทันบ้างไม่รู้ทันบ้าง วันไหนยังรู้ทันไม่ได้นะสู้มันไม่ได้ ก็ตั้งใจไปเดี๋ยววันหลังต้องสู้ให้ได้ นะมันเหมือนเรากำลัง เล่นเกมอันหนึ่ง กับกิเลสตัวเองมันสนุกนะ มันไม่ใช่เรื่องน่าท้อแท้อะไรเลย นี่หลายคนภาวนา รู้สึกโอ้เรา